อาจารย์สวัสดีค่ะ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้กุ้งจะมาขอบคุณพระเจ้าค่ะ พระเจ้าแสนดี พระเจ้าน่ารัก พระเจ้าจัดเตรียมให้กุ้งทุกอย่าง วันที่กุ้งแม่เสีย อยู่โรงพยาบาล กุ้งไม่คิดเลย กุ้งยืนอยู่ข้างถนนอยู่คนเดียวหน้าโรงพยาบาล อยู่ดีๆ พี่เลี้ยง พี่พัด พี่นุช พี่น้องไปหากุ้งที่โรงพยาบาล พี่วา ใจเย็นๆนะ ตั้งสติ บอกค่ะ แล้วพี่ พี่พุทธ พี่พัดก็พากุ้งไปทำทุกอย่าง ไปเขียนอะไรอะไร กุ้งรู้ไม่ฟังอะไรไม่รู้เรื่องแล้วตอนนั้น คือหมอบอกอะไรพี่พัดต้องคอยอธิบายข้างๆ นี่ <laughs> พี่กุ้ง อย่างนี้ พี่กุ้งอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็มีแม่ที่เราต้องอาจารย์แม่วิที่หนูต้องคอยถามแกตลอดเวลา เพราะกุ้ง กุ้งไม่เคยอะค่ะ ไม่เคยงานแบบนี้กุ้งไม่เคยทำแล้วไม่เคยรู้ด้วย มีแม่เพียงคนเดียว ต้องอาศัยแม่วิ แล้วอาศัยพี่น้องทุกท่าน กุ้งไม่รู้เรื่องเลย หมอพูดอะไรกุ้งก็ฟังไม่รู้เรื่องเถียงเขาไปหมด <laughs> จนพี่ พี่พัดเข้าไป พี่กุ้งมาตรงนี้ <laughs> พี่กุ้งแล้วก็ไปตรงนั้น แล้วพี่กุ้งก็ทำแบบนี้ <laughs> กุ้งงานถึงสำเร็จลงได้ค่ะ แล้วก็พี่วาขอบคุณพี่วาขอบคุณพี่เลี้ยงป้าอ้อย ที่ดำเนินทุกอย่าง กุ้งไม่เป็นเลย กุ้งไม่รู้เรื่องเลย พี่น้องช่วยบริจาคในงานไว้อะไรทุกคนรวมช่วยกุ้งหมดเลยค่ะ กุ้งขอบคุณพระเจ้าที่กุ้งได้รู้จักพระเจ้ารู้จักพระเยซูคริสต์ก่อนที่จะมาเสียแม่ไป ถ้ากุ้งไม่มีพระเจ้านะมืดตึบ <laughs> กุ้งไม่รู้จะไปทางไหนเลยค่ะ เพราะว่าคนทางโลกเขาไม่เอากันหรอกค่ะ ถ้าเราไม่มีเงิน จบโปรเต็กตึงอย่างเดียว <laughs> แต่พระคริสต์เดินมากับพระคริสต์นี่ พระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่าง ไม่ว่ากุ้งจะไปแจ้งเอาใบมรณะ กุ้งก็ยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ว่ากุ้งต้องทำอะไรต่อไป พระเจ้าพาไปเลย ทุกอย่างพากุ้งไปทำหมด แล้วเขาจัดเตรียมให้กุ้งทำให้กุ้งโดยที่กุ้งแบบ พี่ไม่ต้องนะ ถ้าเกิดอันใบนี้ไม่มีเดี๋ยวหนูทำให้ อันนี้ไม่มีเดี๋ยวหนูทำให้ อันนี้ไม่มีหนูทำให้ นี่ค่ะพระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่าง พระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างเลยที่กุ้งก็สติแตก เพราะว่ากุ้งเบลอไปหมดเลยค่ะ เพราะกุ้งตั้งสติไม่ทัน เขาสิ้นชีวิตกระทันหันค่ะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่าน ที่เสียเวลาสละเวลาเพื่อทำให้กุ้งทุกอย่าง ขอบคุณป้าอ้อย หัวเรี่ยวหัวแรงกับพี่วา พี่มัทธิวกับป้าอ้อย เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในงานนี้ให้กับกุ้ง แล้วก็คุณแม่วิ อาจารย์แม่วิไรวันค่ะ ที่ไม่เคยทอดทิ้งกุ้งเลย คอยรับฟังทุกปัญหาทุกเรื่อง คอยจัดเตรียมในชีวิตอุ้มทุกเรื่อง ขอบคุณอาจารย์แม่วิไลวันค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านค่ะ
เอเมน
ถวายเกียรติ